1 ใน 58 สายพันธุ์ไม้ ที่สามารถใช้ค้ำประกันเงินกู้ได้ พันธุ์ไม้ลำดับที่ 17 ใน 58 สายพันธุ์ ต้นตะเคียนทอง ต้นตะเคียนจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ สูง 20-40 เมตร ไม่ผลัดใบ เรือนยอดเป็นพุ่มทึบกลมหรือเจดีย์ต่ำ เปลือกหนา สีน้ำตาลดำ แตกเป็นสะเก็ด กระพี้สีน้ำตาลอ่อน แก่นเป็นสีน้ำตาลแดง ใบรูปไข่แกมรูปหอก หรือรูปดาบ กว้าง 3-10 เซน ยาว 6-14 เซน เนื้อใบค่อนข้างหนา ปลายใบเรียว โคนใบบนมนและเบี้ยว หลังใบมีตุ่มเกลี้ยง อยู่ตามแขนงใบ เส้นแขนงใบมี 9-13 คู่ ปลายโค้งแต่ไม่จรดกัน ดอกเล็ก ออกเป็นช่อยาว สีขาว ตามง่ามใบและปลายกิ่ง กลีบเลี้ยงและกลีบดอกอย่างละ 5 กลีบ โดยเชื่อมติดกัน และมีกลิ่นหอม ผลกลมหรือรูปไข่เกลี้ยง ปลายมนเป็นติ่ง คล้ายหนามแหลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.6 เซนติเมตร ยาว 1 เซนติเมตร ปีกยาว 1 คู่ รูปใบพาย ประโยชน์ของต้นตะเคียน ต้นตะเคียนจัดเป็นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่ง เนื้อไม้มีความแข็งแรง ตกแต่งและชักเงาได้ดี นิยมใช้ในงานก่อสร้างได้ทุกประเภท และมีสรรพคุณทางสมุนไพร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ